สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมเซนนะครับนะก็ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมนะ ซึ่ง Minecraft ที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยก็ เป็น Minecraft แบบลง mod นะครับผมนะก็ผมมาลง mod The Pack อ่า The หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง Pack นะครับก็ อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นว่าต้องคนแบบที่เล่น Minecraft แรกๆเนี่ยเขาก็อาจจะ เล่น Minecraft แบบเวอร์ชันธรรมดานะก็คือเป็น default เนาะตัวเกมเพียวๆนะครับก็คือเป็น Minecraft ที่ไม่ได้ลง mod นะเออแต่ว่า นี่ก็อาจจะเป็น คลิป Minecraft คลิปแรกในช่องผมนะก็ผมเคยเล่นเกม Minecraft แล้วนะเคยเล่นกับเพื่อนเมื่อนานมาแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยถือโอกาสมาเล่น mod pack เลยนะครับก็คือ mod เนี่ยนะมันเขาบอกว่ามันมี mod อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อย mod นะครับสองร้อย mod ในเกมเนี่ยนะก็เนี่ยแหละครับที่โหลดมานะคือมันเป็นชุดเลยนะเป็นแพ็ค แต่ว่าที่ผมเห็นข้างหน้าเนี่ยมันเด้งมาสามร้อยสามสิบแปดเลยนะครับซึ่ง ถือว่าโคตรเยอะเลยนะเป็น mod ที่แบบคือมันเป็นชุด mod อะเป็น the pack นะครับก็ นั่นแหละฮะนะ วันนี้ก็ผมยังไม่ได้สร้างโลกไม่ได้อะไรเลยนะครับจะมาเล่นพร้อมๆคุณผู้ชมเลยเนาะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกในช่องผมที่ผมเล่น Minecraft เลยนะ ก็ ไม่รู้จะเอาลงหรือเปล่านะครับถ้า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 เอาลงก็คือถ้าเห็นคลิปนี้ก็คือผมเอาลงอะนั่นแหละครับนะ ก็ mod อันนี้ผมลงเองนะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่าผมไป นั่งโหลดเองนะครับอ่าผมเล่นใน Technic Launcher นะครับ Technic Launcher เนี่ยเป็นอ่าที่โหลด mod แล้วก็เล่น Minecraft แบบ mod นะครับนะ ก็มีเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยมันจะต้องเสียตังค์นะครับเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่าต้องเสียตังค์เป็นรายเดือนอะไรประมาณนี้นะครับนะ ตามขนาดของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะเพราะว่า ผมไม่เคยซื้อเซิร์ฟเวอร์นะครับนะ โอเคฮะก็มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี้ผมก็จะมาสร้างโลกใหม่เลยนะ อ่าชื่ออะไรดีนะ New World New Adventure ดีกว่าครับ โลกใหม่กับการผจญภัยครั้งใหม่ โหมดก็เป็น Survival นะครับอ่าไหนดู World Option สิ Structure on Bonus Chest off โอเคฮะ Seed นี่ก็ผมไม่ใส่นะครับนะให้เขา generate เอาเองเลยแล้วกันนะ โอเคครับมา Create New World อ่าเหมือนผมจะเกิดแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่โหลดเนาะ รอแมปโหลดสักนิดนึงนะฮะ อ่า โอ้โห เราเหมือนจะมาเกิดในโอ้กระตุกกระตุกเดี๋ยวผมรอมา render แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับนะ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะมาเกิดในเฮ้ยเห็นบ้านด้วย ใน biome หิมะนะครับผม เป็นกลางหุบเขาเลยนะอู้ ชมดูด้านนี้หุบเขามันสูงมากเลยนะมีต้นไม้อยู่ข้างบนด้วยเป็น biome หิมะนะครับก็ ก็มีหนังสือมาให้ด้วยเนาะสำหรับ mod นี้นะครับ เอ่อ Crystal Clear Guide Hello อันนี้เป็นชื่อผมเองนะ Welcome to the หนึ่งจุดสองจุดสอง Pack นะครับผม The book contain few note comment about mod pack ก็เขาบอกว่าสมุดเนี้ยนะครับ ก็ contain คือ มันจะมีเกี่ยวกับ mod pack นี้นะครับว่าเป็นข้อมูลเนาะ ข้อมูลเกี่ยวกับ mod pack ก็มี gameplay tip เป็น tip gameplay getting start นะครับ ก็การเริ่มต้น along with this book you will receive text video ก็ประมาณนั้นนะ getting start เป็นสมุดคล้ายๆสมุดไกด์นะครับนะ gameplay ดูซิ story enchanting permanent อ๋อ เป็นการอัปเกรดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะ แล้วเล่มนี้ล่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย Acoustic Tome อ๋อ ที่เขาบอกเมื่อกี้ใช่ไหม เกี่ยวกับ tome อะไรสักอย่าง X Theme อันนี้คือ อ๋อ มันสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนเล่มได้ครับ เดี๋ยวนะ configuration ต้องบอกก่อนนะว่าคอนเทนต์ไอ้ mod เนี้ยแม่งเยอะมากเลยนะ ก็อย่างที่เห็นนะ คือตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่า สองร้อย กว่า mod เนาะ แต่ที่เห็นที่ผมเห็นข้างหน้าโหลดคือ มัน สามร้อยสามสิบแปด mod เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ อืม เหมือนเราจะเกิดมาใน biome หิมะนะครับ เฮ้ย ผมเห็นบ้านเห็นอะไรด้วย โอ้โห มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะเนี่ย ที่นี่เนี่ย ผมขออนุญาตตัดไม้ก่อนนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดไม้แล้วมันมีการลอกเปลือกไม้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือผมลอกเปลือกไม้มา เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้ผมได้ ผมได้ไม้มาแล้วใช่ไหม แล้วเปลือกไม้เนี่ย ถ้าผมทุบต่อจะเป็นอะไรอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันก็ เดี๋ยว โอ้ อ๋อ มันเหมือนการลอกเปลือกไม้ไปจนถึงแกนในนะครับ แล้วก็ทุบแกนในสุดเนี่ย ต้นไม้ก็จะล้มนะครับ ซึ่งมันก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะ ผมได้ไม้แปดอันนะ เอามาครับ crafting table ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดีฮะ ก็อาจจะแหลกนิดนึงนะ เพราะว่า ผมสำหรับ mod เนี้ยผมเปิดแรมไว้ประมาณ สิบสอง นะครับ จริงคอมผมแรม สามสิบสอง เนาะ แต่ว่าผมไปจำกัดให้ mod มันวิ่งแค่ สิบสอง นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นคลิปต่อไปเนี่ยผมอาจจะไปปรับแรมให้มันเพิ่มขึ้นนะ มันจะได้ลื่นกว่านี้เนาะ ตอนนี้ผมขอตัดไม้ก่อนนะ อ่า ปึ๊บ มีฟักทอง ฟักทองไปดีไหม ตรงนี้มีบ้านด้วยผมเห็นนะ แล้วก็มีเหมือนไอ้นี่ด้วยอ่ะ อิกลูมอ่ะใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนบ้านเอสกิโมครับ บ้านเอสกิโมจะเป็นแบบ ซุ้มๆหิมะนะครับนะ เออเว้ย mod เนี้ยแบบของเยอะมากเลยนะ ต้นมงต้นไม้อะไรเนี่ย เยอะมากเลยนะ มีดอกมงดอกไม้อะไรแบบเยอะแยะเลยนะ มีหมีด้วยนะ หมีขั้วโลก ใต้หิมะรู้สึกจะมีตัวอะไรด้วยวะ เดี๋ยวนะ นี่นี่ เดี๋ยวนะ นี่คือตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อัน อันนี้ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันปลาหมึกที่มีห่วงยางบนหัว <laughs> อะไรครับเนี่ย เอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้นไม้ ดอกไม้นะครับ หมีขั้วโลก อันนี้คือ Wintry Hive น่าจะเป็นรังพวก ผึ้งอะไรสักอย่างนะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย ข้างในนี่มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอต่อบล็อกก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บล็อกเราไม่มีเลย หมีน้อย เอ้ย หมีมันจะกัดไหมเนี่ย เฮ้ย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  ไม่เนาะ หมีคงไม่ทำร้ายผมนะ เดี๋ยวผมจะต่อบล็อกเพื่อขึ้นไป มีเตียงด้วย โอ้ มี มี เดี๋ยวนะ นี่มันครบเซตการเอาชีวิตรอดเลยนี่หว่า คืนแรก เดี๋ยวนะ แล้วตรงนี้ก็มีบ้าน มีแร่อะไรเต็มไปหมดเลย แร่ภูเขา เอ้ย เดี๋ยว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  ผมว่านะ ผมย้ายของเนี้ย ย้ายของอะไป ที่บ้านไม้นั่นดีกว่านะ เพราะว่าผมว่าบ้านไม้น่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ เฮ้ย โอ้โห เปิดมาก็มีของเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว mod นี้แบบน่าสนใจจริงนะ ผมต้องบอกก่อนว่าไอ้พวก structure พวกของที่มัน random เกิดใน map เนี่ย ว่าจะเป็นแบบหมู่บ้านเป็นอะไรเงี้ย คือมันเยอะมากเลยนะ mod เนี่ย อย่างว่าแหละนะ สองร้อย สามร้อยกว่าตัวเนี่ย คือน่าจะมีอะไรแบบมอนพิเศษพิเศษอะไรเยอะแยะเลย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมผม เดี๋ยวนะ ทำไมผมทุบ ทุบ furnace แล้วมันไม่เข้าตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมเตาเผาผมหายอะ ตกเหรอ เฮ้ย ผมทุบเตาเผา เตาเผามันหายอะ เอาละ ไม่เป็นไรนะ เราคราฟได้นะ มันหินเยอะแยะเลยนะ ไปขุดเอาได้เลย โอเคครับ เราจะมาที่บ้านกันก่อนนะ บ้านนี้รู้สึกว่า จะเป็น เออเดี๋ยว ทำไมหมีมันแดงๆอะ โห mod นี้เนี่ย น่าสนใจนะ อันนี้ก็เป็นแร่ใหม่ที่ Minecraft ใน Copper นี่ไม่ไม่รู้จำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านะอันนี้เป็น Amber เนาะ แล้วทำไมหมีมันใส่หน้ากากอย่างนี้วะ <laughs> ทำไมทำไมหมีมันใส่หน้ากากวัววัวเห็ด โอเคครับ บ้านอันนี้น่าจะเป็นห้องสมุด เป็นห้องสมุดแล้วก็มีไฟอะไรตรงนู้นด้วยนะผมขอรูทบ้านก่อนแล้วกันนะ เอ่อเดี๋ยวผมเอา เฮ้ย cobblestone เดี๋ยวนะ ผมต้องคราฟที่ขุดก่อนนะ เอ่อ ที่ขุด เดี๋ยวนะ จากก่อนก็ได้มา แล้วก็ ที่ขุด โอเคฮะ ขุดไปครับขุดไป เดี๋ยวผมเอาของหินก่อนดีกว่านะเฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ แสดงว่าข้างในนี้มีถ้ำนะครับ แต่ว่ายังก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมนะ น่าสนใจนะมอดเนี่ยของเยอะมากเลยนะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอ่อ ของหินอ่ะโอเค แล้วก็ ขวานนะฮะเพื่อตัดไม้ เอประมาณนี้ครับ มาเราจะมาดูกันนะว่าบ้านนี้มันมีอะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกัน มีอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ Ink Mixer Ink Mixer มันคือที่ผสมหมึกใช้ทำอะไรผมไม่ทราบนะครับ แล้วเอ้ยเรากดได้ด้วยนี่หว่ามันเป็นโต๊ะค้าบหรอ เออ มี ink เอ่อกระดาษ ink ไว้ลอกเอ้ยเราหยิบได้นี่ของจากตรงเนี้ย อ๋อเราหยิบได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มัน มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับชมฮะกระดาษ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุบได้ไหมอ่ะ โอ้ทุบได้ด้วย มีปุ่มด้วยอ่ะ ถ้ากดไปจะมีอะไรไหมอ่ะ ผมดูดูของก่อนเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันมันคืออะไรอ่ะ ไม่ เดี๋ยว แล้วมันรวมกันไม่ได้ด้วย เออ เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้อะครับว่ามันคืออะไรอะ water color ไม่รู้อะ ผมไม่เอาไปแล้วกันนะ ลองกดปุ่มสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห น่าสนใจนะเนี่ย มอดเนี้ย พูดไปเล่น อ๋ออ๋อ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่ ที่มัน ที่มันที่ไหนเนี่ย นี่ผม ผมว้ามาไหนเนี่ย เดี๋ยว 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 ผู้ชมครับ ผม ผมไปกดหนังสือแล้ว นี่ผมว้ามาที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผม ผมตาม ตามเกมนี้ไม่ทันละ เดี๋ยว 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 ที่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้ว เฮ้ย มอนเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ย เฮ้ย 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 ตายห่าละ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 นี่มันที่ไหนอ่ะ เฮ้ย กูตายแน่เลย กูตายแน่ เฮ้ย ที่ไหนครับเนี่ย